สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราก็มาเจอกันในคลิป เลขดับบนนะคุณผู้ชม เลขดับบนงวดประจำวันที่ 17 มีนา 2563 นะคะ ก่อนจะไปชมตัวเลขก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ นะคะ ไม่เป็นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะคะ ที่ ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเลยคุณผู้ชมเมื่อวานก็ไม่ได้ลงเมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะคะเมื่อวานไม่เป็นก็ เมื่อวานนะคะก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะนะคะก็ไม่ได้อยู่บ้านก็พาลูกสาวไปหาหมอนะคะคุณผู้ชม คุณหมอนัดนะคะก็ไปสองที่เลยนะคะไปสองที่ ไปอีกอำเภอหนึ่งไปหาหมออีกอำเภอหนึ่ง แล้วก็ ตอนเย็นก็ไปอีกที่หนึ่งนะไปอีกอำเภอหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนเช้านะตอนเช้าไป รับยานะคะ <coughs> แล้วก็ ตอนเย็นก็ไปเอาเหล็กดัดฟันออกนะคะตอนเย็นที่คลินิกเนาะก็ไม่ว่างเลยเนาะไม่เป็นกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้คำนวณ ตัวเลขคำนวณคลิปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยววันพฤหัสนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกเนาะเพราะว่าคุณหมอนัดอีก โรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะนัดอีกนะคะคุณผู้ชมนัด ไปพบแพทย์อีกเนาะนะคะก็ไม่เป็นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมากๆเลยนะไม่ค่อยมีเวลาได้คำนวณ แต่ว่าตัวเลขมันก็น่าจะลางๆแล้วแหละนะคะคุณผู้ชมนะ นี้แม่เบญจะนอกเรื่องไปเนาะนอกเรื่องไปก็เสียเวลาท่านผู้ชมนะก็ ไม่อยากจะทำคลิปยาวนะคุณผู้ชมก็คือ นี้เลขดับบนปรากฏว่า งวดที่แล้วนะ1 มีนาเนาะ งวดสูตรหนึ่งแม่เบญได้7นะคุณผู้ชมแม่เบญไม่ได้มาแสดงวิธีให้ดูนะคะเพราะว่า ตัวนี้ดับมาแล้ว17งวดนะ17งวดงวดที่แล้วด้วยเนาะนับงวดที่แล้วด้วยเนาะ17งวดแม่เบญก็คำนวณย้อนหลังมาแล้วมันก็จริงนะคุณผู้ชมนะดับได้จริงนะคะก็ไม่ได้มา หลอกลวงนะเพราะว่าแม่เบญไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะคุณผู้ชมนะคะ คำนวณได้แบบไหนก็ลงแบบนั้นนะคะ นะ แล้วก็สูตรนี้นะสูตรนี้งวดที่แล้วได้7นะงวดนี้ได้เลข2นะคุณผู้ชม นี่นะคะ1 มีนาได้เลข2แล้วก็งวดที่สูตรที่2งวดที่แล้วได้เลข6นะ งวดนี้ได้เลข2ก็ดับได้นะคุณผู้ชมอันนี้ก็ดับได้นะงวดที่แล้ว ผล รางวัลที่1ออก938นะคะ938ก็ไม่มีนะไม่มี9ไม่มี3ไม่มี8อยู่ในนี้นะแล้วก็สูตร2คำนวณได้4นะคำนวณได้4 สูตร งวดนี้คำนวณได้7นะ ดับมาแล้ว13งวดนะสูตรนี้นะ ก็หลุดไปแล้วนะ ทุกสูตรหลุดมาแล้วอย่างละหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชม หลุดช่วงกลางๆนะคะก็ หลังจากนั้นก็เดินมานะคุณผู้ชม งวดที่แล้วสูตร4ได้6นะ6ก็ดับได้นะแล้วก็งวดนี้ก็ได้6อีกนะคุณผู้ชมอันนี้แม่เบญบวกหลายรอบแล้วนะเพราะว่าการพลาดนะคะ การพลาด สรุปนะคะสรุป อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะอันนี้งวดนี้นะงวดใหม่นี้เนาะ16 มีนานี่เนาะ สูตร1ได้2สูตร2ได้2ได้2อีกแล้วนะคุณผู้ชม สูตร3ได้7สูตร4ได้6แม่เบญก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ดับอยู่ทั้ง4สูตรหรือไม่นะคุณผู้ชมจะสังเกตว่า งวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ นี่งวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว นี่งวดที่แล้ว76เนี่ย76เห็นไหมคุณผู้ชม76 46นะ76 46นี่นะคะนี่คืองวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะคะ นี่76 46 76 46งวดที่แล้วดับได้นะคุณผู้ชม งวดนี้2 2 7 6เนี่ย6อีกแล้วคุณผู้ชมงวดที่แล้วก็6งวดนี้ก็6แม่เบญได้คุยกับท่านผู้ชมว่า งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วดับล่าง ปรากฏว่าสูตรนี้นะสูตรนี้แม่เบญได้คุยกับท่านผู้ชมว่า ไม่แน่นะสูตร1สูตร2มันดับได้9มันอาจจะไปเป็นเด่น อาจจะไปเป็นเด่นบนก็ได้ แม่เบญได้พูดอยู่นะถ้าใครฟังแบบว่าไม่ได้กดข้ามกดอะไรนะคุณผู้ชม มันก็ไปจริงๆนะ9มันไปหลักร้อยเลยนะคุณผู้ชม นะ แล้วก็เป็นเด่นด้วยเป็นทั้งเด่นบน แล้วก็เด่นล่างนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือดับล่างนะคะนี่คือดับล่างอันนี้คือดับบน เพราะว่ามันไม่ได้เลข2เหมือนกันนะคุณผู้ชม มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเป็นตัวเด่น เป็นไปได้ไหมคะ เป็นตัวเด่นทั้งบนทั้งล่าง สูตรล่างแม่เบญยังไม่ได้คำนวณเลยนะมันมีสูตรอยู่นะแม่เบญยังไม่ได้ไม่มีเวลาเลยเนาะอันนี้ก็ มาวันนี้ว่างนะเพราะว่าเมื่อวานไป เมื่อวันก่อนก็ไปทะเลสาบนะคะวันก่อนเนาะ วันก่อนไปทะเลสาบ น้ำจืด นะคะที่อำเภอชุมพลเนาะพาลูกไป เปิดหูเปิดตานะคุณผู้ชม เขาเป็นโรคซึมเศร้าเนาะเราก็ต้อง พาเขาไปเที่ยวไปอะไรบ้างเนาะคุณผู้ชมก็เมื่อวานก็พาไปหาหมอนะคะเมื่อวานไปหาหมอ ทั้งวันเลยนะทั้งรอบเช้าทั้งรอบเย็นเนาะ รอบเย็นก็ไปคลินิกนะไปเอาเหล็กดัดฟันออกนะคะก็ ไม่มีเวลาเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะวันนี้ค่ำๆนะค่ำๆแม่เบนก็จะลงสูตร ดับล่างไว้ให้อีกสูตรหนึ่งนะอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่า อะไรดีอะ เดี๋ยวจะคำนวณให้เดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าถ้าได้นั่งคำนวณแล้วก็คือจะคำนวณให้มันจบๆไปเลยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้มีเวลามานั่งเตรียมตัวหลายครั้งในแต่ละวันเพราะว่าแม่เบนเนี่ยภาระเยอะนะคะ ภาระเยอะเนาะงานบงงานบ้านอะไรงานสวนบ้างอะไรบ้างเนาะคุณผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เบนก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะฝากคำเตือนด้วยเนาะ นี่นะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยตัวเลขในคลิปนี้ นะเป็นเพียงสถิติความน่าจะเป็นนะคะ จากการนำผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม มาบวกลบคูณหารเพื่อหาตัวเลข เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะแล้วก็ และไม่มีเจตนาหลอกลวงมอมเมาประชาชนแต่อย่างใดนะคะ โปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้ง ขอให้ทุกท่านจงโชคดี และถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะสาธุสาธุสาธุนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือคำเตือนนะก็ เตือนกันนะคุณผู้ชมนะก็แม่เบนก็ไม่รู้เนาะ ว่าคลิปนี้นะก็จะดับได้หมดทุกหลักเหมือนคลิปเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะแต่ว่าสูตรนี้นะก็ หลุดมาสูตรละ ครั้งสองครั้งแล้วนะคะหลุดจากดับนะ มาเป็นเด่นนะคุณผู้ชม นี่นะ ดับบนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันเนาะมาเจอกันในคลิป ดับล่างนะแม่เบนก็จะได้คำนวณไว้เลยนะคำนวณไว้เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวค่ำๆจะลงให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้ามีหนังขายยาขึ้นก่อนนะ ของคลิปนะแล้วก็ ฝากชมหนังขายยาด้วยเนาะตอนท้ายคลิปแบบต้นคลิปนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเลขก็ ฝากท่านผู้ชมด้วยเนาะฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะเพราะว่า ช่องแม่เบนนะก็จะลงการท่องเที่ยวด้วยเนาะคุณผู้ชมนะก็จะสลับ กันไปนะก็ ตอนแรกว่าเอาต้นไม้ด้วยนะเอาการเกษตรด้วยแต่ว่าจะน่าจะตัดออกนะคุณผู้ชมน่าจะตัดออกจะเหลือแต่ตัวเลขกับการท่องเที่ยวนะคะ ตัวเลขกับการท่องเที่ยวดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะก็ หากมีคลิป การท่องเที่ยวก็ฝาก เป็นกำลังใจด้วยแม่เบญก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเพราะว่าแม่เบญทำคลิปก็ยังไม่ได้มี รายได้จาก YouTube แต่อย่างใดนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่เบญด้วยเนาะ แม่เบญก็ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ร่างทรงนะก็ไม่รู้เนาะว่า เลขมันจะออกมา แบบไหนนะคุณผู้ชม ดับ นะคะ แต่เลขนี้ไม่เป็น เนี่ยเลขนี้ไม่เป็นกลัวว่ามันจะไปเลขบนนะคุณผู้ชมเนี่ยเลข3ตัวเนี่ย ไม่ตัวใดก็หนึ่งไปบนแน่นอนไปล่างแน่นอนไปล่างแน่นอนนะ คะ ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคลิปดับล่างนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ